หนุ่มน้าหนุ่มน้า111อัลสตอม 4224
โปรดทราบที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีชุมแสง โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้น ขบวนที่ 111 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางมูลนาก ตะพานหิน หัวดง วังกด พิจิตร เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เหมือนมีคนเพิ่งมาหรือเพิ่งลง คนเพิ่งมานะครับ อย่างที่บอกต้องมาก่อนเวลาครับ ถ้ามาตอนที่รถออกถือว่าไม่ดีเลยอะ เพราะว่ารถออกไปแล้ว คุณต้องไปขึ้นขบวนต่อไป อย่างเช่นผมขึ้นไม่ทันตองหนึ่งผมก็ต้องไปขึ้น201ต่อ อย่างสมมติว่าผมจะไปลงพิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ย มาก่อนเวลานะฮะ ไม่ใช่คุณจะมาตอนที่รถออก ฝากเตือนไว้กับทุกๆคน